สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยูนิกกตูมนะคะ รถมาส่งพัสดุเป็นเหล็กนะคะ ให้มาทำที่ คงจะเป็นร้านแอดมินนะคะ บ้านนะคะ บ้านแอดมินนะคะ บ้านแอดมินนะคะ ลงตรงนี้นะคะ ทุกคนจะให้ตั้งบ้านแอดมินตรงนี้นะคะ
การ ยกเหล็กยกอะไรตัดเหล็กที่ทำได้เราก็ทำได้เราก็จะช่วยในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็จะทำ หน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดคือ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ก็ทีนี้อัปเดตล่าสุดนะครับก็เหล็กเส้น เหล็กโครงเหล็กนะครับมาถึงแล้วนะครับ
มันมันเคลื่อนย้ายได้ แต่ของพี่แอนนี่คือไม่ไม่ต้องเคลื่อนย้าย
เอาลงก่อนเลยครับ
คืออันนี้ก็อยู่
ลงค่ายเดียว
ไม่พี่แอนก็ยกได้แค่แค่ตัดตัดเสาแล้วก็
แล้วสิไปทางไหนล่ะ
เขาก็ไปโอ้ จะทำสองหลังติดกันเลย ก็เป็นบ้านแอดมิน
ใครนะคะ
อ่านะคะ
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
ค่ะ จะทำบ้านนี้
แป๊บเดียวนะคะเร็ว
ใช่ อ่าตอนนี้ก็ช่วยกันเอาลงนะคะ
เสาต้นหนึ่งก็ได้อยู่สองนะคะตัดก็ได้เป็นสองต้น
อืม
ไวมาก
อันนี้บ้านของเมฆ
วันเดียวแป๊บเดียวเหมือนบ้านในสองครึ่งวันเสร็จแล้ว
ใช่ครึ่งวัน ครึ่งโครงมุงหลังคา ครึ่งวัน
อืม
นี่ เร็วมากเลย
พูดแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
อ๋อมันโดนลมพัดเอ่อเต็นท์ทำให้ต้นไม้หัก
คิดว่ามันง่วงนอน
ไม่มันหักเลย ค่ะพอดีพอดีเต็นท์น่ะมันมันล้มมาถึงนี่เลย ถึงต้นตะไคร้นี่เลย ขาหักไปแล้ว
มันล้มต้องเอาออก
ก็เลยจำเป็นจะต้อง ดึงมันไว้ ดึงมันไว้แล้วก็เปิดผ้าเพื่อให้ลมมันมีอากาศ
เดี๋ยวก็จะไวมากนะคะ เอฟ ซี
ต้นอะไรนะเป็นดอกแล้วเดี๋ยวไปดู
จำปี
อันนั้นน่ะดอก
นี่สุดตะลึงแม่แม่ดูผักสวนครัวนี่
จำปี
โอ้
นี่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 
ธรรมดาเลย
มีผักสวนครัวหลังบ้านด้วย
ต้นจำปี
จำปี
หอม
เป็นดอกเนาะ
หอมมากนะนี่
สีเหลืองน่าจะหอมกว่านี้อีกสีเหลือง
หอมมากเลย
เรียกว่าดอกกระดังงาหรือเปล่า
อันนี้มันเป็นดอกสีขาว
ดอก
จำปีเหรอ
อุ้ยดูตะไคร้นี่งามงามนะตะไคร้
จำปี
โอ้
ไม่ธรรมดา
โอ้ บ้านเมฆ โอ
อันนี้ข้างหน้าน้อยบอก
้
แตงกวา
อันนี้มันผิดสูตรจักหน่อยนึงครับ ปกติเขาจะให้มันห่างแล้วเขาย้ายออกเนาะ
เออ
อ่า
อันนี้ผมบานใส่รถแล้ว มันกับบ่ใหญ่บัด
คะน้า
ทำไมอ้วนจะมั่ม
เออเออเออ
<laughs>
แท้ลูก
มันเป็นคะน้าอะไรคะน้า
คณะ
ห่อ
ไปได้บ่ค่ะ
นี่แหละ
สักครู่เดี๋ยว
โอ้ผักคะน้าเนาะ
ค่ะ
แม่เราไปเอาหมาก่อนลูก
ติดอยู่กับข้างบ้านบ้านเมฆนะคะ อ่า บ้านแอดมินนะคะ ติดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะผักเมฆค่ะ
ตัวเล็กรู้จักหน่อยรู้จัก
เมฆ ผักปลูกสวนครัวไว้
น่ารักมากเลย
โอ้ เดี๋ยวเรามาดู
อันนี้ชื่ออะไรพี่นี่
ตัวนี้ไข่เจียวครับ
ไข่เจียว
อ๋อไข่เจียว
ลูกของไอ้ตัวไหนนี่
ตัวลายตัวตัวน่ารักนั่นแหละ
ลูกเจ้าลายนะ
อ๋อ ลูกตัวเจ้าลาย
อันนี้ล่ะลูกอะไรนี่
อันนั้นของพี่ดำมันชื่อ
อ๋อ
ชื่อโกโก้
ผู้ชายบอก
โกโก้ลาย
อ๋อ โกโก้ลาย
โกโก้ลายป๊าด
โอ
มันเป็นสีลายเพื่ออยากตั้งชื่อโกโก้
้
อันนั้นนะคุณนั่งเขาปอดอยู่คุณ
แต่ว่า อันนั้น
อืม
อันนั้น
อ้า
ไม่รู้ชื่อ
วเข้าไปแล้วลูกจองหมดชาม
อืม
อืม
เลย
อื
เนี่ยเวลามันกินเนี่ยมันจะนอนกินอยู่ข้างใน
ม
อันนี้ของเมฆบ่ลูกบอก
นี่แหละ
อืม
ครับ อันนี้ผมไว้นี่
โอ้น่ารักมาก
เจ้านิกกี้ไม่
ไอตัวที่บอกว่าอะไรนะ
เจ้านิกกี้ไม่ไอ้นี้บ่
ไม่เป็นไรครับ
เขารักอยู่
นิกกี้น่ารักมาก
อ๋อ นิกกี้ไม่เป็นไรเนาะ
โอ้โห โอ้โห
อยู่ด้วยกันทุกวันเขาก็รู้เนาะ
อ๋อ นี่นะคะ
ถอยหน้าถอยหลังถอยหน้าถอยหลัง
อืม
นี่
อืม
จะมั่มเลยนะนี่ ไหนไม่อุ้มมึงจุ
อ้าวอุ้มอุ้ม
ป๊า ดตัวนุ้ยตัวนุ้ยอะตัวนุ้ยตัวนุ้ยอะตัว
ป้าด ป้
เออ
นุ้ยตัวนุ้ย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 
า แม่ออฟอุ้ม
อืมอืม
โอ้ย
ขี้อ่อนเธอเด้อน่ะ
อืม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 เห็นแม่อุ้มแล้วน่ารักมากนี่
อ๋อ
โอ้ยขาอ้วนแท้นั่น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 
ขี้อ้วนเลย
นั่นนั่นนั่นโอ้ขี้อ้อนจริงๆ
อ้าว
โอ้โห
ถ้าถ้าอุ้มหน่อยเดี๋ยวหลับ
เดี๋ยวหลับอ่ะเขย่าขานิดนึง
อืม
ติลิงติงลิงติลิงติง
อ้าวไปแล้วแม่ออฟเป็นแล้ว
ติลิงติงลิงติลิงติง
ฮะ แม่ออฟเอาแล้วบานนี้
คนแขว
สิงพระปานลูกหน่อยเจ้าก็ได้
อืม อืมก็รักหมาไงอันนี้นั่นนั่นนั่นทำแล้วทำแล้ว
เออ เออ
กินอิ่มแล้วก็นอน
เอามาอีกแล้วตัวลายนี่ก็งามแท้
โอ้ยไอตัวลายนั่นก็น่ารักจริงนะ
ยายหนิงมันอ้วนแท้
เออตัวลายนั่นน่ารัก
ของใครแต่ของเมฆกว่าต่างๆเรียกมาเมฆเรียกมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อือหือไม่มาเลย นิกกี้ก็จองไม่ลงเลยนั่นน่ะ
<laughs>
อ้าวนี่
นิกกี้นอนสบายที่บนรถเลย
หอมพันก็งาม
อือหือ
แอดมินจะได้มาอยู่ที่จำปาดงแล้ว
มีบ้านแล้วเนาะ
อืม
สบายเลย กว้างมากเลย
น่าจะทำเป็นห้องห้องเนาะ
เออ ใช่แล้วเขาทำเป็นห้องอยู่ใครอยู่มันนั่นแหละ
อืม
ห้องใครห้องมันแหละทำได้สามห้องเลยมั้งนี่ กว้างขนาดนี้เนาะ
อืม น่าจะได้สามห้อง
อืม
เสียงมันดังบ่
เดี๋ยวลุงก็มาทำไม่นานหรอกลุงทำเร็ว
เร็วถ้ายกโครงขึ้นหลังคาแล้วก็
อืม ใช่
แป๊บเดียวเนาะ
อืม
เพราะว่าลุงนี้เร่งทำงาน
กลางคืนก็ไม่ได้หยุด
อืม
ทำจนเสร็จไม่เสร็จไม่เลิกคือลุงพล
นี่
อืม ไม่เป็นไรช่างดำ
อยู่บางหน้าเจ้า
อืม
ขนาดบ้านอันนี้สอนวันเดียวเนาะยกโครงหลังคามุงหลังคาเลย
อืม ใช่ เด็กเส้นมาลงก่อน
เดี๋ยวมาชมหลังบ้านของน้องเมฆก่อนว่ามีอะไรเอ่ย
ชมบ้านนิกกี้ก่อน บ้านนิกกี้ก็โอ้ใกล้จะเสร็จเหมือนกันบ้านนิกกี้ ข้างบนเสร็จแล้วเหลือแต่แต่ด้านล่าง ที่น้องเมฆทำให้ น้องเมฆก็มีเวลาทำไป วันละเล็กละน้อยเดี๋ยวก็เสร็จเองมันไม่ใช่ใหญ่เนาะแค่บ้านนิกกี้นิดเดียวเอง เมฆมีเวลาเมฆก็ทำน้องเมฆว่าอย่างนี้นะคะ อัปเดตบ้านนิกกี้ก่อน เมฆเป็นคนที่เลี้ยง เลี้ยง สุนัขนะคะเลี้ยงนิกกี้นะคะ แล้วก็เลี้ยงน้องหมาตัวเล็กๆสองสามตัวนะคะซึ่งเอามาจากน้องเมย์นะคะลูกของน้าลายนะคะ แม่ชื่อแม่ลาย นะคะได้ลูกก็ น้องเมฆก็ไปเอามาเลี้ยงนะคะนี่ค่ะ โอเคนะคะ
ครับได้ครับขายที่นี่แหละครับ
อ่าแล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ